รายงานข่าวน้ำท่วมโรงเรียนพระนารายณ์ นี้ก็มีน้ำท่วมบางบริเวณของโรงเรียน ขณะนี้มีเฮลิคอปเตอร์มาสำรวจ น้ำกำลังไหลมา น้ำกำลังไหลบ่ามาที่โรงเรียนพระนารายณ์เด็กก็กำลังเดินทางกลับบ้านกัน
ดีเลยเต้ย
นักเรียนลุยน้ำกลับบ้านสำรวจบริเวณน้ำไหลผ่าน ลุยน้ำกลับบ้านกัน กำลังเดินทางกลับบ้านกัน ผู้ปกครองก็มารับเด็กนักเรียนกลับบ้านกัน คุณครู เป็นจุดหนึ่งที่น้ำไหลเข้าไปที่โรงเรียนพระนารายณ์ และ อันนี้ก็เป็นที่พักของผู้รายงานข่าวน้ำก็เริ่มไหลเข้าแล้ว ก็มาถึงหน้าบ้านแล้วน้ำก็ท่วมขังอยู่ บ้านคุณครูก็น้ำท่วม เด็กกลับกันหมดหรือยังคะ?